กระแสแผ่เมตตาเนี่ยอานิสงส์คือ จิตจะตั้งมั่นได้อย่างรวดเร็ว พอเขาแผ่อย่างนี้ปุ๊บจิตเขามั่นคงก็เหมือนกับ คนที่นิ่งอ่ะมองเห็นอะไรก็มองเห็นชัดเจนเหมือนกล้องถ่ายรูปที่ตั้งขาตั้งนิ่งแล้วภาพมันชัด เขาเห็นเรื่องราวชัด แล้วพอแผ่เมตตาเขาส่งกระแสนี้ไปเนี่ยอานิสงส์ของการแผ่เมตตาย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย นั้นกระแสที่เขาพุ่งไปเนี่ยมันมันเป็นที่รักไปเอง พอเป็นที่รักคนที่ซื้อไม่ได้ใช้เหตุผลเพราะว่าเขารัก เขาเขารู้สึก ใช้ความรู้สึกเชื่อมกับความรู้สึกของจิตของเขาคนซื้อเขาต้องการซื้ออยู่แล้วไงแต่พอเชื่อมปุ๊บ เหมือนไปแตะกระแสเขาเงี้ยกระแสเขาก็ไหลเข้ามาเงี้ยเปิดเข้ามา แต่ว่ากระแสเรามีกำลัง ความรู้สึกที่ส่งไปมีกำลัง รู้สึกสบาย คนทุกคนวิ่งเข้าหาความสบาย จะเรียกว่าพอเขาแผ่เมตตาจริงเขาก็กลายเป็นคนมีบุญไปแล้วจะบอกว่าขายเก่งนี่ก็คือภาษาแบบข้างนอกแต่จริงๆแล้วพอเขาแผ่เมตตาเนี่ยเขาก็กลายเป็นคนมีบุญไปแล้ว บอกเป็นคนมีบุญนะทำอะไรก็สำเร็จไม่ได้อ้อนวอน เอออุ้ยโชคดีจังเลยแต่ผู้ที่แผ่เมตตามากเข้าเนี่ย ถ้าละจากโลกนี้พรหมโลกเป็นที่ไป แสดงว่ามีบุญขนาดไหน คราวนี้บุญตรงนี้เอามาใช้ในโลกมนุษย์ก็เป็นธรรมดาที่โอ้ขายดีนี่ปกตินะ นี่คือบุญธรรมดาธรรมดาที่เอามาใช้ในโลกนี้แต่ถ้าจากโลกนี้พรหมโลกเป็นที่ไปเพราะฉะนั้นอานิสงส์เนี่ยจริงสูงสุดแต่นี่เหมือนกับว่าใช้บุญเฉยๆ ถ้าเรียกว่าขายเก่งก็แบบหนึ่งแต่เรียกว่าเป็นผู้มีบุญเลยก็ได้ คราวนี้พอเราฝึกจิต ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นผู้มีบุญ แต่ที่บอกว่าเอ๊ะฝึกจิตอย่างเดียวแล้วจะขายได้ยังไง คือคนมีบุญเนี่ยจะเอาบุญน้อมไปตรงไหนคราวนี้เราน้อมไปขายของ ก็เอาบุญตรงนี้ถ่ายกระแสออกไปก็เลยต้องขายด้วยไง ไม่ใช่อยู่เฉยๆต้องต้องขายด้วยเพราะว่าเอาบุญตรงนี้น้อมไปอะไร ส่งไปตรงไหน แต่พอทุกคนฝึกจิตหมดก็กลายเป็นผู้มีบุญ แต่คราวนี้พอคุณบอกต้องการอย่างนี้ คราวนี้ต้องต้องเชื่อมกระแสแล้วน้อมไปในทางเดียวกัน ถ้างั้นคนมีพลังกับพลังมันขัดกันเอง พลังมันตีกัน คือ เรื่องทั้งหมด เจ้าของเป็นยังไง เหมือนเจ้าของก็เหมือนลมพัดอะต้นไม้ก็เหมือนพัดตามลม ลู่ตามลม คราวนี้โยมคุณตาบอกต้องการอย่างนี้ แต่คนที่รับเนี่ยเขารับเป็นทิศเขาเรียกว่าคลื่นคลื่นเดียวกัน เขาอ๋ออย่างนี้คือคุณตาให้เหมือนให้พรไปแล้วต้องการอย่างนี้ได้ คือเขามีฝีมือ แล้วกระแสเราเองอ่ะไม่ได้ติดขัดแต่เขามีฝีมือ กระแสก็ทิศทางเดียวกัน เพราะเขามีฝีมือแล้วแต่เราส่งพลังไปให้ เราให้พลัง แต่เขาใช้ฝีมือแต่ในฝีมือเขา ฝีมือเขามีพลังด้วยมันเลยมีทั้งข้างหน้าและข้างหลัง กำลังเลยไม่เสียกำลังมาก แต่ถ้าเกิดคนมีฝีมือ แต่เขาแบบไม่ได้พุ่งกระแสไปข้างหน้าเขาอัดกระแสกลับมาหาเรากระแสก็เลยชนกัน เขาไม่ได้รับเป็นเป็นพลังไงพลังก็เลยตีกัน
ขอบคุณค่ะ มีหน้าแหม่มก็บอกว่า เอ๊ะ จะบอกใครดีนะว่ามันง่าย เพราะว่า ก็เลยถามเขาว่าไหนลองพูดลำดับซิมันง่ายไง ก็ พอคุณตา บอกมาว่าแหม่มที่เนี่ย แปดหมื่นนะ วันเนี้ยแหม่มที่เนี่ยแสนหนึ่งนะ อย่างเงี้ย เขาก็แบบ คือด้วยความที่เขาฝึกอยู่แล้ว มันเลย มันเลยรู้จักการน้อม คือถ้าคนไม่ฝึกเนี่ย ไม่ ไม่ได้ฝึกจิตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เขาก็จะน้อมไม่เป็นใช่ไหมคะ
นี่เขาเรียกว่าเจริญ พุทธเจ้าบอกว่าที่คนที่ทำสำเร็จ จะได้อานิสงส์นี้ เมตตาเมื่อเจริญให้มากกระทำให้มากถึงมีอานิสงส์ตัวนี้ได้ ถึงได้อานิสงส์คือเป็นที่รักของ มนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าคนที่มองไม่เห็น เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา เทวดาเมื่อ คุ้มครองรักษาเนี่ย จะคอยอนุเคราะห์ดูแลเหมือนแม่ดูแลลูกคอยคุ้มครอง เขาเรียกช่วยเหลือ
แต่ก็สงสัยตอนแรกแต่เอ๊ะเราก็ส่งพลังให้ลูกน้องเหมือนเหมือนกัน แต่ทำไมมันผลออกมาไม่เหมือนกัน คือมันเหมือนกับว่าเขาก็มีฝีมือหรือเรียกว่ามีพลังของเขาด้วย แต่เหมือนเราส่งไปแล้วเขาก็เหมือนตีกลับอ่ะ เอ๊ะ ทำไมต้องมากดดันกัน เอ๊ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะเขาแปลงสัญญาณว่าเป็นกดดัน มันมันเดียวแค่นั้นเองแต่ถ้าเราพูดบอกพอพูดคำพูดเมื่อกี้พอฟังอ้าว คำพูดเขาเหมือนเป็นคำให้พรนะ เพราะฉะนั้นรับรับนี้เหมือน เหมือนพลังส่งมาแล้วก็ส่งต่อเลย แล้วเขาก็ฝีมือแล้วก็พลังตรงนี้ที่ส่งไปนั้นก็แรงยิ่งขึ้น ไม่ใช่ไม่ใช่พลังของเราคนเดียวของเขาด้วย เขาเรียกว่าเขากลายเป็นผู้มีบุญ นอกจากฝีมือตรงนี้มันก็กลายเป็น จะเรียกว่าผู้มีบุญง่ายกว่ามันพอทุกคนฝึกจิตเป็นคนมีบุญกับมีบุญแล้วช่วยกัน ช่วยซึ่งกันและกันแต่ละคนฝึกจิตก็มีบุญแต่ พอมันไม่ไปทิศทางเดียวกับพลังมัน ขัดกัน สัญญาณมันคือรบกวน
คือคนที่ที่ไม่น้อมอ่ะ คือ เขาก็บอกเขาฝึกจิตแต่เขาน้อมไม่ไปอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แค่นิดเดียวเมื่อกี้ว่า แค่แค่ความคิดว่า กดดันกับเหมือนกับให้พร ก็เหมือน โดนด่าอีกแล้ว นี่เราทำมาตั้งทำทุกอย่างทำอยู่คนเดียวโดนด่า อีกคนตั้งเยอะแยะไม่เห็นทำไม่เห็นโดนด่าเลย คือไปแค่โดนความคิดตัวนี้ว่าด่า นี่แสดงว่าเราแค่เลือกตัวเอง แต่ถ้าว่าเอาความสำเร็จประโยชน์ของงานเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้น เวลาคนเก่งเนี่ยหัวหน้างานจะสั่งก็สั่งคนเก่ง เราจะสั่งคนไม่เก่งคนเก่งสั่งคนไหนเราก็สั่งคนเก่งคราวนี้คนเก่งอะทำไปตั้งเก้าสิบ อีกสิบอะ ก็จะเต็มร้อยเราเลยบอกคนเก่ง คราวนี้คนฟังว่าเหมือนกับเฮ้ย คนไม่ทำไม่โดนแต่เราทำโดนทำเสร็จดีตั้งเก้าสิบ ยังโดนอีก คือความคิดมันหลอกหรือว่าโดน แต่ถ้าเอางานเป็นเกณฑ์เพราะฉะนั้นทำเสร็จเก้าสิบเฮ้ยที่พูดมานี่ช่วยให้งานเต็มร้อยก็รับงาน รับคำพูดนั้นว่าเฮ้ยนี่คือข้อแนะนำเพราะว่าเอาประโยชน์ของงานเป็นเกณฑ์ แต่ถ้าเกิดเอาตัวเองเป็นเกณฑ์ก็เฮ้ยเราทำขนาดนี้ ยังมาจี้อีกให้เพิ่มอีกนี่เอาตัวเองเป็นเกณฑ์ก็เลยยึดติดแต่ถ้าเอางานเป็นเกณฑ์ถึงจะเพิ่มอีกสิบก็ก็รับได้ ก็เลยเอางานเป็นเกณฑ์ก็เรียกว่าปล่อยความยึดติดตัวเองออกไปมันก็จะเห็นเรื่องราวชัดเจน เหมือนเมื่อกี้ที่เขาบอกไงว่าเฮ้ยพอแยกจิตกับความคิดพอแผ่เมตตาเนี่ยมันจะทำให้จิตตั้งมั่นมันเลยเห็นความคิดกับจิตแยกกันชัดเจน เจริญในธรรม